เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีกับผมเซมเดิมนะครับ และวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับใน Rider World นะครับ และในวันนี้นะฮะ เราจะมารีวิว Masked Rider Psyga นะครับ ก็คือ Rider เข็มขัดศักดิ์สิทธิ์จาก The Movie Faiz นะครับ Paradise Lost นั่นเอง ก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ ก็อยากจะขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรีวิว Psyga ของเราเลยดีกว่านะฮะ มา แปลงร่าง นี่จะเป็น detail คร่าวๆของ Psyga นะครับ ซึ่งจะ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับสำหรับ map Rider World ที่ลุงพีทำมาของเรา แล้วก็เวลาโพสท่าก็จะเป็นท่านี้นะฮะนี่ แล้วก็ถ้าใครสังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีแผงวงจรให้เห็นด้วยนะฮะนี่ ซึ่ง Psyga นะครับเป็นหนึ่งใน2เข็มขัดศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งอีกอันหนึงจะเป็นออก้านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับในคลิปออก้าที่เราจะรีวิวต่อไปเนาะ โอเค ต่อไปนะครับเป็นท่าบิน พอเราเข้าสู่โหมดบินนะฮะ มันจะมี jetpack มา แล้วเราก็สามารถบินขึ้นฟ้าแบบนี้ได้เลย นี่จะเป็นหน้าตาของ Psyga เรานั่นเอง มา แล้วเมื่อเริ่มรีวิวตั้งแต่ตีปกติกันเลยแล้วกันนะฮะ แน่นอนนะครับ การตีปกติเหมือนไรเดอร์ทั่วไปนะฮะ เป็นหมัดมวย ไม่มีอะไรน่าสนใจนะฮะ คลิกขวานะครับ คลิกขวาก็เหมือนตัวเซมิเลนนะฮะ เป็นการเอาปืนโทรศัพท์ออกมายิงนั่นเอง นี่ ต่อไปนะครับคือสกิล E สกิล E นะครับจะมี 2 แบบนะฮะ แบบคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวกับแบบคลิกซ้ายก่อนเลยนะครับ กดตีปกตินะครับ แล้วก็กด E จะเป็น Single Blast นะฮะ หรือว่าจะเป็นการเอาปืนนะฮะมายิงรัวๆนะครับ แบบนี้เลย ต่อไปนะครับคือคลิกขวานะฮะ คลิกขวาจะเป็นการ เข้าสู่โหมด Jetpack นะฮะ ซึ่ง มันช้าไปอ่ะ เอาใหม่นะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นการเอาโหมด Jetpack มาใช้ยิงนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นส่วนของทอนฟ้านั่นเอง นี่แบบนี้เลย ต่อไปนะครับคือสกิล R slash barrage นั่นเอง โดยสกิล R นะครับจะเป็นสกิลที่ใช้ทอนฟ้านั่นเอง ซึ่ง ทอนฟ้าก็จะเป็นอาวุธตรง jetpack ของ Psyga นะครับเนี่ยไอแท่งอันเนี้ยนะที่มันเรืองแสงเนี่ย ก็ซึ่งสกิล R นะครับไม่มีหมดหลังจากคลิกขวานะฮะ ต่อไปนะครับสกิล C แน่นอนนะฮะสกิล C เหมือนโลกไฟทุกตัวเลยก็คือชาร์จนั่นเอง ต่อไปนะครับคือช่วงไฮไลท์ของเรานะครับหรือการรีวิว ulti นั่นเอง โดย ulti Psyga นะครับจะมีทั้งหมด 3 แบบนะฮะแบบแรกคือ แบบที่ยังไม่ได้คลิกนะครับ แบบที่2นะฮะคือคลิกซ้าย แล้วก็แบบที่3นะฮะคลิกขวาแน่นอน งั้นเรามาเริ่มรีวิวตั้งแต่แบบแรกนะครับ แบบแรกนะครับคือการไม่คลิกนะฮะจะเป็นเข้าโหมด Jetpack นะฮะซึ่งโหมดนี้เราสามารถบินได้นะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษโหมดนี้เลยนะฮะเรากดยิงได้ครับนี่ ซึ่งเรากดได้ทั้งคลิกซ้ายคลิกขวานะฮะ และโหมดนี้ก็เป็นหนึ่งในโหมดที่ทำ damage ได้ค่อนข้างรัวเลยนะฮะ และแน่นอนนะครับก็ skill cooldown ค่อนข้างนานนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูโหมด Jetpack อีกรอบนั่นเอง เดี๋ยวรอ cooldown เสร็จก่อน ระหว่างนี้ก็ดู skill นี้ไปก่อนแล้วกัน skill R คอนฟาต่อไป skill E นะ skill R อีกรอบ จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ มา เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ กดตัว V นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่ง damage ก็ค่อนข้างดีนะฮะ เนี่ยขึ้น 40,000 ได้ด้วย ulti รอบเดียว ก็เดี๋ยวรอรีวิว cooldown นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น skill โหมดคลิกซ้ายนั่นเอง ซึ่ง skill นี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ ชอบที่สุดในบรรดา skill Psyga แล้วเพราะว่ามันเท่ดี แล้วก็ <laughs> มันเป็น skill ที่ ตาตึงจามเอตาตึงใจมากนะใน The Movie Paradise Lost ซึ่งคนที่โดนท่านี้ก็ เป็นมนุษย์ทรายของเรานั่นเอง นี่นะฮะเกียร์ที่ผมใช้ก็จะเป็น เกียร์นี้นะ มาเรามาเริ่มรีวิวนะครับ โหมดต่อมานะครับ คือคลิกซ้ายนะฮะแล้ว ulti จะเข้า cutscene นะครับ และจับศัตรูทุ่มลงมาแบบนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งใน The Movie Paradise Lost นะครับ คนที่โดนก็คือคุสกะของเรานะฮะ แต่ว่า ผมจำไม่ได้นะครับ ว่าเขาจับทุ่มลงมาหรือจับโยนลงมานะ ก็เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะนี่ แล้วก็พุ่ง ปุ๊บลงไปแบบนี้นะฮะ ซึ่งค่อนข้างเท่เลย ต่อไปนะครับจะเป็น skill โหมดสุดท้ายนะครับ หรือว่าโหมดคลิกขวานั่นเอง ซึ่งโหมดคลิกขวานะฮะ ก็ต้องรอ cooldown ให้เสร็จก่อนนะ นี่นะฮะ เรากดคลิกขวาไปเลยนะครับ แล้วกด ulti มันก็จะเป็นโหมดนี้นะฮะ แล้วก็จะระเบิดนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดตามตรงคือสำหรับผมโหมดนี้มันค่อนข้างง่อยนะฮะ ไม่เท่ ถ้าเทียบกับโหมดที่ 2 ที่ผมบอกไปนะครับ อันนั้นเท่กว่าเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ ก่อนปิดคลิปนี่ เนี่ยมันก็จะเป็นการชาร์จไปรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะระเบิดแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิว Psyga ในวันนี้ เดี๋ยวก็ก่อนปิดคลิปนะครับ มาเราจะโชว์ท่านี้อีกรอบหนึ่งท่าโปรดผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นท่านี้เลย นี่ ทุ่มลงไปนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบนะฮะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมซีเบลไปแล้วครับ บ๊ายบาย ชีส